สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง เช้าบ่ายค่ะ วันที่ สิบสาม พี่น้องเขียนเสียกระถืออันนี้ค่ะ ทุกคนใส่เสียกันหนาวนายหลาย สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ สิบสอง ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ สิบสอง ใจให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้าเด่นรอบบ่ายห้าและสี่รอบเช้ามาหนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้านะคะทุกคนมาคู่ตัวเด่นเลยนะคะทุกคนศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์พี่น้อง เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยนะคะทุกคนรอบบ่ายนะคะทุกคน จะให้ห้าและสี่มาเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนมาเจ็ดศูนย์ห้าเป็นคู่ตัวเด่นด้วยนะคะทุกคนนึกว่าจะไม่เข้าเมื่อวานนี้ติดคู่ตัวเด่นเยอะเกินไปนะคะทุกคน มาให้ยูพี่น้องมาเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์นะคะทุกคนแต่ใจเสียดายคู่ศูนย์ศูนย์มากเลยนะคะทุกคนค่ะเป็นของ รอบเช้าเนาะค่ะทุกคนบางคนก็น่าจะได้บางคนก็น่าจะหลุดนะคะสำหรับวันนี้เลขเด่นประจำวันเดินดีมากนะคะทุกคนรอบเช้ามาศูนย์รอบบ่ายมาทั้งศูนย์และห้าทั้งศูนย์สามเด้งเลยนะคะทุกคน เอา มือใดหมานก็คือประมาณเนาะพี่น้องเนาะ มือใดบ่เข้ากับมิดจัดพี่น้องคะบ่เข้าจักโตเนาะค่ะทุกคนก็แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงคือจังหวะแหละล่ะพี่น้อง สำหรับวันที่ สิบสาม นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขห้าและเลขสี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่ค่ะ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่หก สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะสองนะคะสองห้า สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สองสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะคะ เอฟ ซี ขาประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะห้าสี่ สองหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขา ห้าสองห้าหนึ่งห้าสี่สี่ค่ะสี่สองสี่หนึ่ง สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองห้าสองสี่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่ค่ะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะ หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะเรามาดูค่ะทุกท่าน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นห้าหกหกห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นห้าหนึ่งหนึ่งห้า มักคู่ใดนำก็อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องเด้อสี่ค่ะสี่หกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สองกับหนึ่งรอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นสองหกหกสองสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่านคะ เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี คะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะถ้าชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ